สวัสดีค่ะ FC ช่องกระแส สตอรี่ รู้สึกคุ้นๆกับแฟนคลับหน้าฮ้านคนนี้ไหมคะ มาให้ทิปนักร้องหน้าฮ้านค่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกคุ้นๆมากเลยค่ะ พอเดินมาใกล้ๆ น้องท็อปนรากรตัวเป็นๆนั่นเองค่ะ ได้แอบมาให้กำลังใจเพื่อนอยู่หน้าฮ้านนะคะ ก็ช่วงตอนหัวค่ำก่อนงานแสดงน้องท็อปก็ได้มาซ้อมกับ วงนะคะ นึกว่ากลับไปแล้วที่ไหนได้น้องยังไม่กลับค่ะ รู้สึกดีใจมากได้เจอน้องอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแส สตอรี่ค่ะ
นกเอ้ย ผัวหนีไก่บ้านกำลังใจได้ผัวใหม่ อ้อยบ่มาขาเลยน้องผู้ต่อทอก่อยยังตายก่อยลงอยู่เนาะ ขาเลย จะได้กาสี ผัวเอา